สวัสดีครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเนาะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็น integrate อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้กันบอกแล้วว่าต้องใช้ u อะไร หรือว่าต้องแปลงยังไงเนาะ ครับ แต่ข้อสำหรับใครที่อยากลองทำกด pause ก่อนได้นะครับ โอเคเริ่มที่ข้อที่ 1 ก่อน ก็คือ integrate 5 ลบ 3x ยกกำลัง 10 dx ถูกไหมถ้าจะให้กระจายมาเป็นกำลัง 10 เลยก็คงไม่ไหวเนาะดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือแทนค่า u ก่อนครับซึ่งง่ายที่สุดในค่านี้เราไม่มีตัวอะไรแล้วก็คือ5ลบ 3x ถูกไหมดังนั้น du ก็คือ by dx เนาะก็เท่ากับลบ3นะครับแสดงว่า dx เนาะขอย้ายตรงนี้ดีกว่า dx เท่ากับ du ส่วนลบ3เนาะเรา plug in ลงไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือ integrate u กำลัง10เนาะ du ส่วนลบ3ก็คือลบ1ส่วน3 integrate เนาะ u กำลัง10 du ก็ต้องเป็น1ส่วน3คูณ1ส่วน11 u กำลัง11นะครับบวก4นะครับก็จะเป็นลบ1ส่วน33เนาะ u ไม่มีอยู่จริงนะครับก็เลยต้องเป็น5ลบ 3x ยกกำลัง11บวก4นั่นเองอันนี้คือข้อแรกนะครับโอเคส่วนข้อที่2นะครับก็คือจะเป็น integrate sin t เนาะแล้วก็ square root 1บวก cos t นะครับ dt เนาะอันนี้ส่วนที่ยากที่สุดคือ integrate ตัวไหนครับก็คือติด root เนาะเราไม่ค่อยชอบนะครับดังนั้นเราเลยพยายามแทน u เป็นตัวใน root นะครับก็คือเราก็ลอง du by dt เนาะก็จะได้เป็น diff cos ได้ลบ sin ก็คือลบ sin t นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันได้ sin t เหมือนกันพอดีอย่างนี้เนาะก็จะได้เป็นอะไรครับ dt ก็คือ du ส่วนลบ sin t เนาะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ step เหมือนเดิมก็คือแทนค่าเนาะเหมือนแทนจริงๆมันไม่ได้เชิงแทนค่าก็ไม่ได้นะครับเหมือนเราแค่ assume ว่า dt เนี่ยมันเปลี่ยนอัตราการเปลี่ยนแปลงของมันอะเปลี่ยนไปเป็น du หารด้วยลบ sin t เนาะประมาณนั้นนะครับsin t ก็เป็นอันนี้ก็จะตัดกันเดี๋ยวเอ๊ยโทษครับ square root u เนาะแล้วก็ du ส่วน root ส่วน sin ลบ sin t ถูกเปล่าก็จะตัดกันก็เป็นลบ integrate square root u du เนาะก็คือมันคือ u กำลัง1ส่วน2ใช่ไหมก็ต้องเป็นลบ3ส่วน2ส่วน3นะครับ u ยกกำลัง3ส่วน2นั่นเองบวก4แต่ u ไม่มีอยู่จริงเราก็เป็นลบ2ส่วน3แล้วก็คูณด้วย1บวก cos t นะครับยกกำลัง3ส่วน2บวก c นั่นเองสำหรับใครที่สงสัยตรงใครที่ชอบก็กดไลก์ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าข้อไหนงงก็มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ